ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกนะครับของอาจารย์เซียนแอตตัมนะครับ อาจารย์เพิ่นก็ได้ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับวันจันทร์ที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนาออก เก้า สาม เจ็ด สี่ สาม สาม ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดสี่นาะครับเนาะ ครับเป่ามาแล้ว เอฟ ซี เป่าสามสาม นะครับ ครับของอาจารย์เซียนแอตตัมงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ ธรรมดาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะครับ แต่ว่างวดนี้อาจารย์ให้แกมารู้สึกว่าจะหน่อยหางกว่าเก่านะครับ นี่ครับอาจารย์เพิ่นให้วิ่งรูดหก สาม สองกับหกนะครับเนาะ ครับก็หลุดไป นะครับ เอา งวดวันพุธนะครับเนาะก็มาตามกันต่ออีกนะครับ ตามต่อวันพุธนะครับ วันพุธที่สิบหก สิงหาคมหกหกนะครับ บรรยากาศเป็นเล็กน้อย เอฟ ซี ทั้งพุ่นทั้งพี่คือห่อนเนาะ ฝนบ่ตกมาหลายมือแล้ว แดด ครับ เซียนแอตตัมนะครับ ครับคือเก่านะครับเนาะอาจารย์พเนมา บนล่างนะครับ ครับเดี๋ยวแถมเบิ่งในโทรศัพท์ก่อน บนล่างวิ่งลูด สามกับเจ็ดนะครับ ครับอาจารย์ประเน้นในที่สามนะครับ เน้นที่สามนะครับเนาะ ครับเบอร์เบิง จับคู่ สามสอง สามสี่ สามห้านะครับ หลักเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับงวดนี้ให้มาหกหางนะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็มีเลขสามตัวมานำนะครับ เลขสามตัวมี สาม ห้า สองครับ สามเจ็ดสี่ สาม ห้า สี่ นะครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่นเน้นให้ สามสอง สามสี่ เจ็ดสาม ส่วนเลขสามตัว นะครับ ครับ เน้นสามหาง ครับวันพุธนะครับเนาะลาวพัฒนาสิบหกสิงหาคมหกหกครับรูดสามกับเจ็ด เน้นที่สามนะครับเนาะ ครับจับคู่สามสอง สามสี่ สามห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า ครับเลขสามตัวกับสามห้าสอง สามเจ็ดสี่ สามห้าสี่ ครับเน้นสามห้าสอง สามสอง สามสี่ เจ็ดสามนะครับเนาะ นี่ครับคือเซียนแอตตัมนะครับ ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบคุณอาจารย์ในไลน์นะครับเด้อ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้มนะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาวันนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรให้เขาปังๆเด้อ อาจารย์ใน เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเขามาแล้วกันมักกันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม